ช่วงที่แล้วสายฟ้าทำผลงานออกมาได้ดีสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว จนทำให้มีสิทธิ์ชิงเก้าอี้แบบดวลเสียงสดกับไมค์ไมค์จะยังรักษาเก้าอี้ไว้ได้หรือไม่ไปเอาใจช่วยทั้งสองคนกันเลยครับ
มาถึงการตัดสินโดยการดวลเสียงสดครับ คู่แรกของวัยรุ่นนะครับระหว่างน้องสายฟ้าและก็น้องหมายนะครับ คู่นี้ครับเดี๋ยวต้องเลือกท่อนในการร้องเสียงสดๆจากเพลงที่นำมาแข่งขันกันในวันนี้จากนั้นคณะกรรมการก็จะต้องให้คะแนนสองในสามเสียงจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไปนั่งที่เก้าอี้ตัวนั้นนะเจ้าของเดิมจะได้นั่งหรือจะเปลี่ยนเป็นเจ้าของคนใหม่ต้องมาลุ้นกันนะครับเราจะเริ่มกันที่น้องสายฟ้าครับก้าวขึ้นมาข้างหน้าหนึ่งก้าว รอสัญญาณนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
อยากเป็นคนเดียวคนนั้น ที่ไม่มีวันได้เป็น มองไปก็ได้ แต่เห็น รักที่ไม่ใช่ของเรา อยากเป็นคนเดียวคนนั้น อยากเป็นแฟนเธอแทนเขา ฟ้าดินได้ยินหรือเปล่า เสียงใจเงาเงา พรำวอน
นี่คือผลงานการร้องเสียงสดนะฮะของน้องสายฟ้านะครับคนแรกผ่านไปเรียบร้อยแล้ว น้องไมค์ครับก้าวขึ้นมาข้างหน้าหนึ่งก้าวรอสัญญาณนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ช่างเฉิดโฉมงามประโลมใจ ยิ่งนางใดๆในล่าสวยหนักหนาคนงาม งามจริงโอแฟชั่น ใจมันเหลือจะหามรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสูดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน
นี่คือผลงานเสียงสดของน้องหมายนะครับทั้งคู่ทำหน้าที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนะครับสองในสามเสียงจะได้ไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นครับ เชิญคณะกรรมการครับเริ่มที่คุณครูสลาครับ
ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับเพราะจริงเวลาร้องไม่มีดนตรีนี่สิ่งยากอันแรกเลยที่คนดวลเสียงสดจะต้องเจอคือการตั้งคีย์สองการร้องให้ตรงจังหวะโดยที่ไม่มีดนตรีสามก็คือการเก็บรายละเอียดสี่ก็คือความผิดพลาดเราจะป้องกัน ทั้งสี่ด่านนี้ได้อย่างไรซึ่งต้องยอมรับว่าทั้งคู่ หนึ่งการออกเสียงถ้าเทียบกับตอนร้องกับดนตรีแก้ทางมาได้ดีทั้งคู่สองการเก็บรายละเอียดก็ทำมาได้ดีทั้งคู่วันนี้จุดแตกต่างกันอยู่ที่การไปกับจังหวะคนหนึ่งเหมือนขรุขระเล็กน้อยในตอนต้นและดีตอนท้ายแต่อีกคนดูเหมือนว่าเนียนมาตั้งแต่ต้นครูเลือกคนนี้ครับ
ลุ้นนะครับ เสียงแรกของคณะกรรมการจะเป็นใครครับ
สายฟ้าครับ
สายฟ้าครับได้ไปก่อนหนึ่งเสียงนะครับ ถือว่าเป็นทุนที่ดีเลยเพราะฉะนั้นน้องสายฟ้าครับถ้าเสียงต่อไปนี้เป็นชื่อหนูหนูจะได้ไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นแต่ถ้าเป็นชื่อไมค์ลุ้นต่อเสียงสุดท้ายนะครับท่านที่สองครับเชิญครับพี่สุครับ
น่าเสียดาย คนหนึ่งต้องกลับบ้านนะก็ต้องว่ากันไปตามนั้นกฎกติกานะคะ ในส่วนของแม่เนี่ยร้องเสียงสดเหมือนสายฟ้าดูเหมือนนิ่งมากนะลูกแต่จุดที่ครูได้คอมเมนต์ไปตอนขอของ เรา ตรงนี้ก็ยังเป็นจุดที่ ยังทำไม่ถึงอยู่ดี แต่หนูก็ทำในทางของหนู แต่ พอของเราเสร็จคำว่าอยาก แม่รู้สึกว่ามันเป๋ ส่วนน้องไมค์ขึ้นมาปุ๊บเหมือนทั้งเชิดชมเหมือนลังเล มีการลังเล แล้วก็เรื่องของจังหวะไม่มีจังหวะในหัวใจ แม่ขอเลือกค่ะ
ลุ้นครับเสียงที่สองของคณะกรรมการของเราจะมอบให้กับผู้แข่งขันคนไหนนะครับ ระหว่างสายฟ้าและน้องไมค์ครับ
สายฟ้าค่ะ
สายฟ้าครับโอ้โหสองเสียงผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ไปนั่งเก้าอี้แน่นอนนะฮะอโนตเสียงที่สามให้ใครครับ
สายฟ้าครับ
สายฟ้านะครับก็ถือว่าเป็นเอกฉันท์ทั้งสามเสียงให้กับสายฟ้านะครับผมอ่ะ คุยกับน้องไมค์หน่อยหนึ่งดีกว่า เป็นไงลูกวันนี้
เหมือนได้ปลดปล่อยด้วยแหละครับผมไม่เสียใจเลยครับผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถมาถึงตรงนี้ได้พอมาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกก็ภูมิใจตัวเองแล้วครับผมไม่เสียใจเลยครับ
อยากบอกอะไรกับสายฟ้าไหมครับ
ก็ขอให้ได้นั่งไม่มีใครมาแทนที่เป็นกำลังใจให้ครับ
อืม อืม ครับผมสายฟ้าละจ๊ะ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องมายค่ะ อยากให้น้องมายสู้ต่อไปแล้วก็จะคอยติดตามนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ เพราะว่าน้องก็เหมือนน้องชายอีกคนนึงเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักมากสู้ๆ
ขอบคุณครับ
น้องไม้ครับแม้ว่าจะตกรอบไปผู้ใหญ่ใจดีครับเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนร้อนตังก็ยังชัยโยมอบเงินรางวัลปลอบใจให้ สองหมื่น บาทครับ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องไม้ด้วยนะครับเชิญครับ สู้ๆต่อนะครับ อ่าเป็นไงลูกลุ้นไหม ตอนที่เสียงแรกเป็นของเรานี่มีลุ้นไหม
แบบใจเต้นรัวมากเลยค่ะแบบนับหนึ่งถึงสิบไม่ไม่ถูกเลยค่ะ
อยู่ในใจใช่ไหมมันพยายามข่มใจอยู่ตอนนี้ก็เป็นโอกาสแล้วอ้าว
ใช่ค่ะ
เห็นที่นั่ง ว่างๆรออยู่เก้าอี้ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนั้นฮะ <laughs> เชิญน้องสายฟ้าครับได้ไปนั่งเก้าอี้ครับเชิญครับ อ่าโค้ชรับหน่อยเพราะชุดน้อง โอ้โหมาลิฟต์เลยนะนะไม่ลงบันไดเลยนะ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับตอนนี้เจ้าของเก้าอี้กลายเป็นผู้หญิงทั้งสองท่านเลยตอนนี้นะพี่ปางก็ยังคงรักษาไว้อย่างเหนียวแน่นเจ้าของใหม่อย่างน้องสายฟ้าต้องรักษาไว้นะลูกนะ เพราะว่าคนต่อไปแต่ละท่านนี่เก่งๆทั้งนั้นมาถึงรอบนี้
สมศักดิ์ศรีกันทั้งคู่กับโชว์ในวันนี้ต่างคนต่างประชันเสียงกันอย่างเต็มที่ยินดีกับสายฟ้าที่ได้สิทธิ์นั่งเก้าอี้มาครอบครองช่วงหน้าจะเป็นยังไงต่อห้ามพลาดเลยนะครับ